สิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นมันไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็น ต้องเหมือนกัน
แม้ว่ากาลเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เรื่องบางเรื่องก็เป็นเหมือนเดิม สิ่งที่เป็นอยู่บางทีมันดูน่าเศร้า แววตาของพวกเขา ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้า คือสิ่งที่เป็นอยู่ หากผมย้อนเวลาได้ ผมอยากจะเปลี่ยนแววตาที่เศร้าสร้อยของพวกเขาเหล่านั้นให้กลับดูสดใส แต่ก็นั่นแหละ สิ่งที่ฝันอยากจะเห็น กับสิ่งที่เป็นอยู่ มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน
นี่ วันนี้เป็นอะไรไปอ่ะหน้าบึ้งๆนะ
ก็เรื่องเดิมนั่นแหละ
แม่ขอเงินอีกอะสิ คราวนี้บ่อนไหนอ่ะ
หนี้เก่ายังใช้กันหัวโตเลยแม่ก็จะสร้างหนี้ก้อนใหม่อีกละคราวนี้ไม่พ้นได้ขายพรแน่
นี่พรอย่าพูดอย่างนั้นสิ ทุกวันนี้พรก็ทำงานอย่างกระทาสแล้วนะ
ๆมันก็มีอยู่แค่เรื่องเดียวที่พรยังไม่ยอมพี่ก็รู้
แล้วพี่ก็ไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่ พรรู้ใช่ไหม
รู้ แต่จะหาเงินจากที่ไหนกันล่ะ
ถ้าเราเหมือนคนอื่นๆทั่วไป ได้เรียนหนังสือ ได้ทำงาน
ได้แต่งงานได้มีลูก ก็คงจะดี
แต่พี่ไม่มีใบเกิด ไม่ได้เรียนหนังสือ ทุกอย่างมันก็จบไปตั้งแต่ยกแรกแล้ว
พี่ยังดียังเป็นคนไทยพ่อแม่ฉันสิแอบลักลอบเข้าประเทศมาเกิดเมืองไทยแต่ไม่ใช่คนไทยเอกสารสักใบจะยืนยันว่าเป็นคนไทยไม่มี
พร นี่พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยนะวันนี้เนี่ย มีคนเข้ามาติดต่อขอซื้อไตให้ตั้ง500,000เลยนะพร
พี่คิดจะขายไตเหรอ
เอ้า ก็มันน่าสนใจจริงๆใช่ไหมเล่าพี่เนี่ยนะแข็งแรงไม่เป็นโรคแล้วก็ไม่ติดยา พร500,000พลิกชีวิตเลยนะ พรเอาเงินก้อนหนึ่งนะเอาไว้ให้แม่ใช้หนี้ ส่วนอีกก้อนหนึ่งเนี่ย ก็เก็บไว้ให้แม่ใช้ พี่ก็จะให้แม่เหมือนกันนะ พี่ขอสัก150,000เท่านั้นเอง เอาไปทำมาค้าขายเอาไปทำอะไรก็ได้ให้มันไปไกลๆให้มันไม่ต้องมาเจอคนแถวนี้อีกอะ
ไปให้พ้นจากการเป็นทาส
ใช่
แล้วขายไตนี่มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
โอ้โหพอนะ ขายไตไม่ได้ขายยาซะหน่อย
มันจะเสี่ยงไหมจะเจ็บมากหรือเปล่า
คนที่เขามาติดต่อเนี่ยเขาบอกว่าเรามีไตสองข้างมีข้างเดียวก็อยู่ได้แล้ว
แต่พรก็ไม่อยากให้พี่ต้องมาเป็นอะไรไปนะ สัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
พี่สัญญานะ ว่าพี่จะทำให้เราสองคนเนี่ย ได้อยู่ด้วยกันจริงๆ
แต่พรก็ไม่อยากให้พี่ต้องเสียสละมากขนาดนั้นอยู่ดี
คนอย่างเราอ่ะ
ไม่มีทางเลือกมากนักหรอก
ไม่มีทางเลือกมากนักหรอก
หรือเป็นเพราะเวรกรรม ที่ทำให้เราไม่สุขใจ
หรือทำสิ่งใดไว้ฟ้าจึงลิขิต ชีวิตฉันผิดเพี้ยนไป
อยู่ที่ไหนต้องระแวง
อยู่ที่ไหนต้องระวัง
และเมื่อไร ที่เราจะพบความสุข อาจจะมีสักวัน และอาจจะมีวันนั้น ของเรา
เรื่องไม่ได้เป็นอย่างที่สุนทรและพรวาดฝันไว้ ไตนะขายไปจริง แต่ได้เงินมาแค่50,000ก่อนเข้าห้องผ่าตัด หลังจากออกจากห้องผ่าตัด ก็ตามหาใครไม่ได้ คลินิกนั่นก็ทำเป็นไม่รับรู้เรื่องอะไร เงินที่ได้มา ก็พอใช้หนี้ให้แม่พรได้ส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญ หลังจากนั้นสุนทรก็เจ็บออดออดแอดแอด ทำงานหนักไม่ไหว ความฝันทุกอย่าง จึงพังทลายลง